สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คู่เอกของวันนี้ครับบอลน้อยบะขามเจอกับบอมเครือสาพักครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ หกหมื่น บาทครับ เจอกันในเหลี่ยมหลังเท้าล้วนนะครับหลังเท้าฟรีตายนะครับดูวงเตะ โอ้โหดูวงเตะของเจ้าบอมครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับบอมเครือสาพักเสิร์ฟโอ้โหจังหวะเสิร์ฟ บอลน้อยถึงกับปากจูเลยครับลูกนี้ครับบอลน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายบอลเปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับชงมา ซันแบ็กลูกออกครับ บอลน้อยเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับบอมเสิร์ฟไล่ซ้าย ยังอยู่นะครับยังอยู่โอ้โหบอมเครือเสิร์ฟ ไล่ซ้ายบอลเปิดสวยแล้วครับ ชงไปอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ เอา เก่งบักขามเมียบ่นี่กินน้ำกินน้ำแทนบอลน้อย บอลบักขามเสิร์ฟบอมเปิดลูดครับสองต่อหนึ่งครับบอลน้อยเสิร์ฟเสิร์ฟยอนครับบอมรับลูกแรก ชงมารับเบิร์ดดีครับ หลังเท้าเบอร์หนึ่งในย่านนี้ครับ โอ้โหเสิร์ฟไล่เส้นดีมากครับ สองเท่าบอมเสิร์ฟบอลเปิดได้ครับ ชงห่างครับขึ้นเตะ โอ้เตะพลิกเน็ตดีครับ ไล่ขวาบอมยังเปิดได้ครับ บอมเครือเสิร์ฟ ไล่ขวาโอ้โห ลูกมันเดินทางเร็วครับบอมเสิร์ฟ เอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่โอ้ยังไง โอ้เตะไม่ข้ามครับสี่ต่อสองบอมเสิร์ฟไล่ซ้าย บอลเปิดสวยแล้วครับ บอลน้อยเสิร์ฟไล่ซ้ายบอมยังทันครับ โอ้โหซันแบ็กน้อยๆไม่ข้ามครับบอลน้อยเสิร์ฟ ไล่ซ้ายอีกทีบอมหลุดครับ
ขอแค่ลูกแรกไปคืนเนี่ยชนะเลยล่ะ ลูกแรกลูกแรกเพีย
บอลน้อยเสิร์ฟบอมเปิดได้ครับลากมา เตะโอ้โหบอลน้อยเกี่ยวไม่อยู่ครับแต้มอยู่ที่สี่เท่าครับบอมเสิร์ฟไล่ซ้าย บอลยังทันครับเอี้ยวตัวเตะสวยงามครับแต้มอยู่ที่สี่เท่าครับบอลน้อยบักขามเสิร์ฟ บอลน้อยเสิร์ฟตรงตรงครับบอมยังเปิดได้สวย ลากมา ที่สี่เท่าครับบอมเสิร์ฟยอด ลูกนี้เกือบโดนตัวครับ สี่เท่าครับบอลน้อยเสิร์ฟ จุดพุลงโด่งครับโอ้โหโด่งมากครับมาแล้วครับโอ้โหบอลบอมยังจับได้นิ่งระเบิดไปกินเลยครับ โอ้ยกันลั่นสนามครับ แต้มสี่เท่าครับบอมเครือเสิร์ฟไล่ขวาบอลน้อยเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังชงไปหน้าได้ครับเอี่ยวตัวเตะสวยงามครับ โอ้โห อ้าวบทจะแตกก็แตกง่ายๆครับ ห้าต่อสี่ครับ บอลน้อยบะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่สายสั้นๆครับบอมยังเปิดได้ เตะดีครับสี่ต่อห้าครับบอมเสิร์ฟไล่ซ้ายบอลน้อยมาดักอยู่แล้วครับ โอ้โหบอลน้อยเทคตัวซันแบ็กได้ดีครับ
เอ็มหัวไหมวะ ไม่เคยเตะตั้งแต่เรือ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่หกหมื่นครับ
ต่อไม่เอาผมไม่ชอบเอาต่อ
หมีขาวจะมาโยนราคาต่อให้ครับบอลน้อยบอกว่าผมเล่นต่อไม่เป็นครับ ผมเล่นเป็นแต่รองครับ <laughs> บอลน้อยเสิร์ฟไล่ขวาบอมเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมาหน้าล้นหรือเปล่า โอ้บอมฟาวแล้วครับ บอลน้อยเสิร์ฟไล่ขวาบอมเปิดสวยแล้วครับ ชงห่างแก้ไขมาง่ายๆครับอย่างนี้เอาไปดีครับ เตะออกครับ โอ้โหบอลน้อยถึงกระเป๋าปากเลยครับ สี่ต่อหกบอมเสิร์ฟไล่ขวาบอลน้อยยังเปิดได้ครับ โอ้โหเอียวตัวเตะไม่ข้ามครับ ห้าต่อหกครับบอมเครือเสิร์ฟ เฮ้ย โอ้โหบอลน้อยถึงก็ออกตัวล้อฟรีครับ แต้มหกเท่าครับบอมเครือเสิร์ฟไล่ขวาบอลน้อยเปิดสวยแล้วครับ ชงค่อนข้างห่าง เตะโดนหัวเสาครับ เจ็ดต่อหกครับบอมเครือขึ้นนำแล้วครับเสิร์ฟไล่ขวาบอลน้อยเปิดสวยแล้วครับ เอี้ยวตัวเตะดีครับ เสกสรรต้องเข้ามาติวแล้วครับ บอลน้อยเสิร์ฟ หกต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟไล่ขวาบอมเปิดหลุดครับ
ผมรีบไปปุ๊บแล้วมันตะกร้อมันยังไม่ตกไงทีเนี้ยผมรีบไปเตะปุ๊บโดนปลายตีนเลย
บอลน้อยเสิร์ฟไล่ขวาบอมเปิดสวยแล้วครับ อืมบอมกระโดดเตะซันแบ็กฉีกได้ดีครับ เจ็ดเท่าครับบอมเครือเสิร์ฟเสิร์ฟยอดครับอ้าวลื่นอีกแล้วครับ แปดต่อเจ็ดครับบอมเครือเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายบอลน้อยมีสะดุดนิดนึงครับแต่ยังอยู่ ดูจังหวะออกตัวก็ยังลื่นอยู่ครับบอลน้อยครับเจ็ดต่อแปดบอมจุด บอลน้อยจุดพุลูกออกครับ แปดต่อเจ็ดครับบอมเครือเสิร์ฟ ลูกออกครับ ครับบอลน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดครับบอมเห็นแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ลูกทำเจ้าบอลเด็ดเจ้าบอมเด็ดขาดมากครับ เสิร์ฟไล่ขวาบอลน้อยยังเปิดได้ครับ บอลน้อยเอียวตัวเตะดีครับ สกอร์ยังไม่ห่างครับ บอลน้อยเสิร์ฟตรงตัวลูกออกครับ แปดต่อเจ็ดครับบอมเครือเสิร์ฟไล่ซ้ายบอลเปิดได้ครับชงสวยงามครับ โอ้ลูกนี้บอลน้อยฟาวครับ เตะลงไปแล้วครับเหมือนดากจะโดนเน็ตครับ เก้าต่อเจ็ดครับบอมเครือเสิร์ฟยอดโอ้โหยอดดีมากครับ
เหมือนเลยยึดเกียร์หนึ่งบ่ได้
สิบต่อเจ็ดครับบอมเครือเสิร์ฟไล่ซ้ายบอลเปิดยังลื่นอยู่ครับ จังหวะจับลูกแรกจังหวะชงลูกสองก็ยังลื่นอยู่ครับ บอลเปิดสวยครับชงสวยงาม เตะดีครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับบอลน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟยาวไปครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับ แปดต่อสิบเอ็ดบอลน้อยเสิร์ฟ ไล่ขวาบอลแตกอีกแล้วครับ เก้าต่อสิบเอ็ด บอลน้อยเสิร์ฟไล่ขวาบอลเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมาล้นไหม หยอดมาโอ้โห ได้แต้มไหมลูกนี้บอลน้อยฟาวครับ โอ้เป็นไปได้ยังไงครับ จังหวะจะเป็นแต้มครับบอลน้อยฟาวครับขาไปโดนเน็ตครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับบอมเสิร์ฟยอด มีลูกยิงกล่องแก้วให้เห็นเหมือนกันครับ เก้าต่อสิบเอ็ดบอลน้อยเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับบอมเครือเสิร์ฟไล่ขวา ชงห่างครับ เตะไม่ข้ามครับ แต้มเดียวเกมครับ บอลน้อยต้องล็อกร้อยเท่านั้นครับตอนนี้ครับ โอ้โหลูกนี้บอลน้อยหลงทางแล้วครับโชคดีครับลูกออกครับ เก้าต่อสิบสอง บอลน้อยเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไล่ยาวขวาบอลเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมา เตะมาบอลน้อยแต้มไหมแต้มไหมเอาจนได้ครับ สิบต่อสิบสองบอลน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวาบอมเปิดสวยครับ ชงมาระเบิดนะครับ สิบสองต่อสิบลูกเดียวเกม บอลน้อยยังเปิดได้ครับต้องล็อกร้อยเท่านั้น โอ้ยลูกนี้โดนตัวเจ้าบอมนะครับ แหวกกองเชียร์เตะมาเลยครับ โอ้ทางเจ้าซีแมน ยศนนท์เสกสรรทับทอง เก่งบักขามครับ ตอนนี้ต้องมาเทรนกันติวเข้มแล้วครับ ยังไม่ยอมง่ายๆครับบอลน้อยบักขามครับ บอลบักขามเสิร์ฟไล่ซ้ายบอมเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมา เตะออกครับ มาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสองครับลูกเดียวทันลูกเดียวเกมครับ วัดกันที่หัวใจอย่างเดียวแล้วครับบอลน้อยเสิร์ฟออกครับ ครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สาม สิบสองต่อสิบเอ็ดบอมเครือเสิร์ฟไล่ขวา บอลน้อยต้องข้ามโอ้ยังล็อกได้ครับ ยังไม่ยอมครับบอลน้อยครับ เสิร์ฟไล่ขวาบอลแตกครับ สิบสองเท่า สิบสองเท่าแล้วครับ สิบสองเท่าแล้วครับชิงดำแล้วครับตอนนี้ครับ บอลน้อยเสิร์ฟลูกเดียวเกม เสิร์ฟไล่ขวาที่เดิมบอลแตกโอ้ย โทษครับโทษครับ
เดี๋ยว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 